อ่าฮัลโหลสวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับช่องส่องการ์ดอีกแล้วเช่นเคยนะครับ ผมมีการ์ดอะไรให้ส่องเราก็ส่องกันไปจ้า อันนี้ก็อยู่ในหมวดของการ์ด Summoner Master นั่นเองนะครับผมก็ตามสภาพฮะ deck นี้นะครับผมถ้าใครติดตามเอ่อ ช่องส่องการ์ดอยู่แล้วเนี่ยฮะจะรู้ว่าเออผมทำออกไปแล้วนะครับ แล้วก็มีตัวหนึ่งที่ผมลืมด้วยนะครับ ก็คือ Vampire Gunner นั่นเองนะครับผมที่ผมลืมใส่เข้าไปในคลิปที่แล้วนะครับผมผู้เล่นส่วนใหญ่ก็คงได้ได้ตามไปอ่านแล้วนะครับเพราะผมแปะไว้ในคอมเมนต์ของ Facebook แล้วด้วยเนาะใครที่ดูใน YouTube นะครับผมอาจจะแบบพลาดไปนิดนึงดูในคอมเมนต์นะครับจะมีการ spoil ให้นะครับว่าเป็นใบไหนนะ อ่ะก็ต้องบอกว่าคลิปนี้เนี่ยไม่ได้มา spoil deck นี้เพิ่มเติมนะครับ เพียงแต่ว่า มาแจ้งครับว่าการ์ด promo ใบใหม่ได้ประกาศออกมาแล้วนะครับผมแล้วก็เสริมแบบชัดเจนนะครับผมอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่กำลังลังเลว่าเออซื้อดีไหมหนอ ซื้อดีไหมหนอ ผมบอกได้เลยครับว่า คือจากเดิมที่ผมว่าเก่งอยู่แล้วครับกลายเป็นว่าพอมี Mythic ใบนี้เข้ามาคือเก่งมากขึ้นนะครับดังนั้นสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะสรุปความสามารถแบบคร่าวๆนะครับแบบรวดเร็วรวดรัดทันใจนะครับคลิปไม่นานมากนะครับบวกกับการ spoil Mythic card ใบใหม่ด้วยนะฮะอ่ะตามนั้นนะครับผมก็คือตัวหลักๆของเกมนะครับผมมันจะมีในเรื่องของการอ่าเล่นเป็น name แวมไพร์ล้วนนะครับผมแล้วก็ อ่าแวมไพร์ของเราเนี่ยใน deck ของเรานะ อ่าในทุกโซนนะครับ ที่ไม่มีแดคูล่านะครับผมโอที่เป็นชุดที่ไม่ได้อยู่ในชุด ทักซิโดอ่านะครับสูญเสีย skill ability นะครับผมอนัน turn ยกเลิกและสูญเสียไม่ได้นะครับก็คืออ่าอย่างเจ้า Vampire Lady เนี่ยเป็นตัวบังคับ fight เลยครับว่าถ้าเล่นเขาเนี่ยครับไม่สามารถใส่อ่า แดคูล่าตัวเก่าๆแวมไพร์เก่าๆได้อะไรประมาณนี้ครับผมก็คือที่ไม่ใช่ชุดทักซิโดด้วยนะครับก็คือบังคับของใหม่นั่นเอง อ่า ability ก็จะสุดโหดนิดนึงครับก็คืออ่าแวมไพร์ฝ่ายเรา attack บวกสองยกเลิก ability ฝ่ายตรงข้ามนี่คือเก่งมากๆเลยนะ แล้วตัวเองเนี่ยก็คือกระโดดออกมาเนี่ยเป็น wake up ได้ด้วยนะครับ เมื่อมี seal แวม name แวมไพร์นะครับฝ่ายเราเข้ามาในสนามก็ wake ออกมาเลยนะครับ attack ยืนตั้ง สิบสี่ นะครับผมมองว่าตั้งต้นได้เลยนะครับสำหรับ Vampire Lady นะครับผม อ่าเนี่ยครับในเรื่องของการทำตั้งเกมนะคนนี้มาง่ายมาก แล้วก็จะมี skill นะครับไม่ใช่หนึ่งครั้งต่อซับแค่แค่รวมร่างก็พอฮะไล่ฟรี seal ชุดทักซิโดนะครับและหรือ seal name แดคูล่านะครับหนึ่งใบในมือหรือในกองเรานะครับผมพูดง่ายๆคือออกมาจาก skill กันได้โดย Vampire Lady นั่นเองนะครับผมตามเนี่ยฮะเถื่อนจริงนะครับผมหลังจากนั้นนะครับขยับมาครับเราจะเห็นสัญลักษณ์นกพิราบเพลิงใช่ไหมครับเป็นแดคูล่าเหมือนกัน อ่า The Vampire Lord นะครับผมคนนี้เนี่ยก็ต้องบอกได้เลยว่าคือพลังหนาๆนะครับผมเพราะว่าตัวเองเนี่ยยืนตั้งต้นเนี่ยสิบห้าอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ มี ability ที่บอกว่าการ์ดใบนี้นะครับบวก attack ตาม attack ปกติ name Vampire ใบอื่นนะครับที่มี attack ปกติมากที่สุดในสนามหรือในชายเรานะครับคือพูดง่ายๆคือถ้าเรายืนคู่กับ Lady เนี่ยก็คืออ่า Dracula Lord เนี่ยครับก็จะกลายเป็นว่า ตั้งต้น สิบห้า นะครับแล้วก็บวกอีก สิบสี่ นะครับผมก็จะเป็น ยี่สิบเก้า ตั้งต้นนะครับนี่คือยืนแค่ สอง ใบนะยืน สอง ใบเลยนะครับผมคือเถื่อนจริงนะฮะทำให้แบบตัวเนี้ยเป็นตัวแบบ super tank หรือตัวตีก็ได้สังเกตท่ารวมร่างครับก็คือ Attack สิบเจ็ด แล้วก็ ตีได้ถึง สอง ครั้งนะครับสอง time นะครับผมก็แบบ อ่ะเข้าใจเลยครับคือแบบว่า สูญเสียไม่ได้ด้วยนะครับไอ้เรื่องของ Attack ตรงนี้ที่ผลบวกตรงนี้ฮะ ทำได้อย่างเดียวคือยกเลิกนะครับการยกเลิกนี่ก็คือแบบโอเคอาจจะทำให้คนนี้ตายนะครับแต่ตายแล้วไม่ตายจริงนะครับเพราะว่า มันสามารถกลับมาจากชายได้นะครับผมทุกๆที่แบบ การ์ดที่เป็นชื่อมันตกชายใช่ไหมครับที่เป็น seal name Vampire นะครับฝ่ายเราถูก sac ครบสี่ครั้งนะครับนำการ์ดใบนี้เข้ามาในสนามจากชายได้สูญเสียสูญเสียโดย seal ไม่ได้นะฮะคนนี้ก็จะเป็นตัวที่แบบกลับมาแน่นอนนะครับผมถ้ากระตุกได้เรื่อยๆนะถ้าตามเงื่อนไขนะครับผมก็ตามนั้นเลยฮะหลังจากนั้นขยับมาต่อครับผมก็จะเป็นอ่า Vampire Little นะครับผม Sister Dracula นะครับผมก็คือคนนี้เนี่ยผมมองว่าเป็นตัวไล่ตีสังเกตท่าตีครับสอง time กันรัวๆเห็นไหมฮะตั้งแต่ Vampire Lord แล้วนะครับสอง time แล้วก็คนนี้ก็สอง time เหมือนกันนะครับเข้ามาในเรื่องหนึ่งอย่างเลย Attack บวกสี่ เอ็ม พี ค่าโจมตีลบสองนะครับผมถ้าเข้ามาจาก skill นะครับผมอย่างที่ผมบอกเลย Vampire Lady กระตุกเข้ามาใช่ไหมครับแล้วก็เอาเป็นเจ้า Little เนี่ยโผล่เข้ามานะครับผมก็จะได้บวกสี่ค่าโจมตีสองลบสองนะครับคือวิ่งตีได้เลยอันทีเดียวแล้วแบบว่ามีให้เลือกอีกอันหนึ่งด้วยนะ Remove Seal ที่เราควบคุมหนึ่งใบการ์ดใบนี้ Attack บวกหกอันนั้น turn นะครับผมแล้วก็เมื่อต่อสู้นะครับการ์ดใบนี้ Attack บวกสอง อ่าและ seal ที่ต่อสู้ด้วย Attack ลบสองตาม name Dracula นะครับในสนามและในชายผมบอกได้เลยว่าคือคนนี้เนี่ยคือต้องยกเลิกหรือ lost หรืออะไรก็ได้ที่แบบว่าทำให้เทคเขาหายไปดีกว่านะไม่งั้นคนนี้จะเป็นตัวยืนไฟแล้วไฟกระจุยกระจายเลยครับผมเป็นเลเวลสองที่เถื่อนมากนะครับผมแล้วก็จะเป็นตัวขยับมาด้านข้างนะครับมินมินนอนนะครับผม Vampire Minion คนนี้สอง time อีกแล้วนะครับสังเกตนะครับตั้งต้น สิบเอ็ด ก็จริงนะครับแต่เข้ามาเนี่ยก็จะมี skill สองอย่างเอ้ยให้เลือกนะครับเป็น ability เลือก ก็คือการ์ดใบนี้ attack บวกสี่ เอ็ม พี ลบสองใน sub turn นี้นะครับผมพูดง่ายๆคือเป็น deck ที่กระตุกมาใน turn นั้นแล้วก็ต้องตีใน turn นั้นนะครับถึงจะเถื่อนเลยผมบอกได้เลยว่าประมาณนี้ฮะ แล้วก็แบบว่ามี Dracula level สี่นะครับผมต้องบอกว่า Vampire Lady ของเราเนี่ยเป็นเลเวลสี่นะครับการ์ดใบนี้จะ Attack บวกสามและโจมตีข้ามอย่าง Defense Line ได้นั่นเองนะครับผมแล้วก็มีเลือกอีกอันหนึ่งด้วยนะ ตอนเข้ามาเนี่ยสามารถแบบนำ Mystic เอ็ม พี ค่าไล่ไม่เกินสอง หนึ่งใบในสนามไปลงชายนะครับคือเก่งมากนะครับผมคือไล่ของนะครับของกักของกันอะไรไม่รู้นะครับเราก็ไล่ไปนะครับแล้วก็สั่งตีหรืออะไรก็ได้นะครับสอง time นี่เถื่อนๆนะโอเคสำหรับใบถัดมาครับผมเป็น Vampire Sister of Dracula นะครับผม คือน้องคนนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นคนที่แบบ ลากของติดของนั่นเองนะครับผมสามารถแบบลงมามีเลเวลสี่นะ Dracula เลเวลสี่นะครับผมนำ Tarot the Devil หนึ่งใบในมือหรือในกองเรานะครับไปติดที่ seal ในแวมไพร์นะครับผมอื่นฝ่ายเรานะครับผมคือแบบ อ่ะตั้งเกมได้ดีครับน้องคนนี้อาจจะไม่ค่อยได้ fight เท่าไหร่นะครับถ้าจะ fight จริงๆก็คือตอนจังหวะที่แบบแนวหน้าเขาหลุดไปแล้วนะฮะก็เถื่อนจริงนะครับผมแล้วก็มี ability ที่สองครับบอกว่า name vampire หนึ่งใบนะครับ ability สูญเสียโดยฝ่ายตรงข้ามไม่ได้นะครับนานเป็นระยะเวลาสอง turn คือแบบนู่นนะฮะจะให้น้องบินข้ามลายหรือให้ sister ตัวอื่นไล่ตีนี่ก็คือเถื่อนจริงๆนะครับผม อ่า แล้วก็มี ability สุดท้ายนะครับผมบอกว่า name Dracula level สี่ฝ่ายเรานะครับเมื่อการ์ดใบนี้ถูกทำลายนะครับผมเออถูก sacrifice นะครับ sacrifice โดย name vampire นะครับสามารถจั่ว mystic หนึ่งใบแทนการนำไปยังชายหนึ่งครั้งต่อ sub นะครับผมที่ชื่อการ์ดใบนี้นะ ก็พูดง่ายคือเป็นตัวถูก sac นั่นเองนะครับผมอ่าเป็นตัว support เกมแต่อย่างที่ผมบอกครับแนวด้านบนนี่คือเป็นตัวไล่ตีกันเลยทีเดียวน้องมาเป็น support นะครับผมแล้วก็หลังจากนั้นฮะขยับมาตรงนี้จะเห็นเป็นสัญลักษณ์ของอ่าชุดทักซิโดใช่ไหมครับ อ่า อ่าอย่างคนนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับกล้องไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่ อ่าคือเข้ามาเนี่ยสามารถไล่ฟรี name vampire ได้นะครับเป็นตัวตั้งเกมตั้งโต๊ะนั่นเองนะครับผมก็คือสามารถไล่หนึ่งได้ถึงสองนั่นเอง แล้วก็มี Seal แต่ name vampire นะครับในสนามนะครับการ์ดใบนี้ไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้กับ seal ที่มี speed น้อยกว่าใคร speed น้อยกว่าฆ่าคนนี้ไม่ตายนะครับผมแล้วก็มี ability protect ให้กับ Tarot the Devil ด้วยนะครับผมที่เป็น พี เอส ฝ่ายเรานะครับในสนามยกเลิก mythic ฝ่ายตรงข้ามเป็นตัว support นะครับดูแล้วอาจจะไม่ใช่คนไล่ตีสักเท่าไหร่นะครับแต่เป็นตัว buff เกมให้เถื่อนจริงนะครับผม ต่อไปเอมิเลียครับผม The Vampire Elder นะครับคือคนนี้นี่แบบ ปกติเราเนี่ยดูมานะครับก็คือ deck แวมไพร์เนี่ยจะเป็นสายตีถูกไหมฮะคนนี้จะมีแอบสาย skill นะครับผมก็คือเป็นทั้ง ability ครับเป็น skill กล่องในกรอบนะครับผมก็คือ skill ล้วนเลยนะฮะ skill อันแรกไว้ใช้ Charm Curse นะครับผมเมื่อรวมร่างยืน attack line จ่ายสอง เอ็ม พี นะครับ skill ที่สองบอกว่า sacrifice การ์ดที่ไม่ได้ถูกกำลังร่ายนะครับผมหนึ่งใบการ์ดหนึ่งใบในสนามนะครับหรือในชายเราสูญเสีย อะในชายเลยนะครับสูญเสีย ability หนึ่ง turn เมื่อใน deck ของเรานะครับมีแต่ seal name vampire นะครับผมไล่ได้แบบ interfere นะครับผมยืน attack line fix เอ็ม พี สองนะครับผมคือเก่งจริงนะครับผมเอาไว้กักของในชายฝั่งตรงข้ามนั่นเองนะครับผมแล้วก็ตัวถัดมาครับอย่างที่ผมบอกเลยอเลตนะครับผม The Vampire Gunner เนี่ยตัวเนี้ย คลิปที่แล้วนะครับผมที่ผม spoil ไปตอนต้นนะครับอย่างละเอียดนั้นก็คือผมลืมใส่คนนี้เข้าไปนะครับผมอ่ะอธิบายเพิ่มเติมครับในเรื่องของ ability นะฮะเข้ามานะครับสามารถให้ พี เอ ฝ่ายตรงข้ามที่มี เอ็ม พี ค่าไล่สอง หนึ่งใบในสนามสูญเสีย skill ability อนัน turn นะครับผมอันนี้เอาไว้เคลียร์ของตั้งโต๊ะฝั่งตรงข้ามนั่นเองนะครับผมแล้วก็มี skill ครับด้านล่างบอกว่าเรารีมูฟการ์ดใบนี้นะครับไล่ฟรี seal name vampire ที่ไม่ได้ชื่อการ์ดใบนี้นะครับหนึ่งใบในกองเราเมื่อใน deck ของเรานะครับมีแต่ seal name vampire เท่านั้นนะครับผมไล่แบบสอง เอ็ม พี แบบ interfere คนนี้คือตัวตั้งเกมนะครับผมใน sup ป้องกันนั่นเองนะครับจังหวะที่เราโดนกดเกมมากๆนะครับคนนี้สามารถไปกระตุกพวกออกมานะครับแล้วทำให้ มาเป็นแท้งมาชนมาอะไรได้หมดเลยนะครับผมอันนี้คือเก่งจริงนะครับ skill นี้ผมโอเค นะครับเป็นแค่เลเวลหนึ่งที่สามารถแปลงร่างได้นั่นเองนะครับผมขยับไปถัดมาครับผมเป็นเลนะครับผม The Vampire Warrior นะครับเลนะครับไม่ใช่เทโต้นะโอเคเดี๋ยวจะคิดว่าซองห้าบาทสิบบาทไม่ใช่นะครับผมโอเค ก็อย่างที่บอกเลยครับ คือคนนี้นี่ในท่าใน deck ของเรานะครับ มีแต่ seal name Vampire นะครับ สามารถแสดง Tarot The Devil หนึ่งใบในกองเราขึ้นมือนะครับ เป็นตัวหาของนั่นเองนะครับผมก็ลองไปหาดูนะครับว่าเซต The Devil เนี่ยมันมีอะไรกันบ้างนะครับ แล้วก็มี ability ถัดมาด้านล่างครับ บอกว่าเมื่อจบ sub turn โจมตีเรานะครับ สามารถรีมูฟการ์ดใบนี้จากนั้นร่ายฟรี name Vampire ชุด starter level สอง หนึ่งใบนะครับผมในกองเรานะครับผมเมื่อจบ sub turn โจมตีนะ ก็ต้องบอกว่าจะไปงอกใครอ่ะ ที่เป็นชุด starter นะครับผมไปเลเวลสองนะฮะ ก็อย่างที่บอกเลยครับ อาจจะได้แค่เป็นน้อง sister นะครับผมอ่าเป็น minion นะครับผมแล้วก็เนี่ยครับ ตัวสุดท้ายอาจจะได้แค่นี้เลยครับเนาะ อ่ะอันนี้เป็นตัวสำหรับเลนะครับ ก็โอเคครับสำหรับผมโอเคนะ แล้วก็มี Vampire Last of Dracula นะครับ เป็นแวมไพร์ตัวสุดท้ายนั่นเอง ต้องบอกว่าคนนี้เป็น Awakening ครับ กลับมานะครับผมมีท่ารวมร่างด้วย Attack สิบตีอได้นะครับ จ่าย สี่ เอ็ม พี คนนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดที่เพิ่งออกมาอัปเดต deck เลยนะฮะ ก็มี ability เข้ามาครับ บอกว่าถ้ามี Name Dracula Level สี่ฝ่ายเราในสนาม สามารถเลือกหนึ่งอย่างครับ ให้เลือกหนึ่งอย่างครับ อันแรกครับ seal หนึ่งใบ inactive seal สอง turn นะครับ จากนั้นเราจั่วการ์ดหนึ่งใบ ส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่ก็จะเลือกอันนี้นะอ่านะครับผมแต่ถ้าถ้าเกมขาดนะครับ ผมให้แนะนำให้เลือกอันที่สองครับ บอกว่าเลือกอันที่สองร่ายฟรีนะครับผมเอ่อ Dracula Lord The Vampire Lord นั่นเองครับหนึ่งใบในมือหรือในกองเรานะครับผมก็กระตุก Vampire Lord ออกมาเลยนะ ตามนั้นครับผมแล้วก็ดันมี skill ด้วยนะครับ seal หนึ่งใบติด Charm Curse หนึ่ง turn นะครับผมจ่ายสอง เอ็ม พี สองครั้งต่อเกมนะฮะตามนี้ฮะแล้วก็เป็น ability สุดท้ายครับบอกว่าเอาไว้ buff ให้กับ Dracula The Vampire Lord นะครับโจมตี seal ที่ถูกโจมตีนะครับ Attack ลบหก Defense ลบหก Until turn ยกเลิกไม่ได้นะครับผมพูดง่ายๆก็คือให้แท้งประกาศโจมตีนั่นเองจริงๆก็เรียกไม่ใช่แท้งนะครับต้องเรียกว่า fighter กันเลยทีเดียวแท้งก็ได้นะครับผมเป็น fighter ก็ได้นะฮะคือแบบ ตามตัว deck เนี่ยผมมองว่าโคตรเถื่อนนะฮะอันนี้ผมขออนุญาต spoil text แบบรัวๆเร็วๆนะครับผมใครอยากได้แบบละเอียดลองไปดูนะครับผมเนาะว่าคลิปก่อนหน้านี้ผม spoil ไปยังไงบ้างนะครับผมแต่เดี๋ยวก่อนนะครับเพราะอย่างที่ผมบอกว่าอันเนี้ยผมไม่ได้ออกมาเพื่อ spoil text ของ deck นี้นะครับผมผมตั้งใจมาสเปรย์ความสามารถของการ์ดใบนี้ต่างหากนะครับผม Invitation นะครับผม of Dracula นะครับผมเป็น Mystic Judiciario นะครับผมเป็น เอ็ม พี ค่าไล่สองเป็นชุด promo นะครับผมอยู่ในอารายานะครับการ์ดใบที่ หนึ่งหกหนึ่ง นะครับผมไกลมากเป็นชนิด พี เอ นานระยะเวลา สอง turn นะครับผมแล้วก็เป็น Shade of the Devil นะครับผมดูหน้าตาซะก่อนนะฮะอ่าเถื่อนจริงนะครับผมเป็น ability and skill ที่แบบว่าเยอะมากเยอะจริงๆนะครับผมมีอะไรบ้างไปดูกันครับ เมื่อ ชุดพิราบเพลิงนะครับผม The Dracula The Vampire Lord เราเข้ามาในสนามนะครับร่ายฟรีการ์ดใบนี้จากกองหรือชายเรานะครับผมที่ชื่อการ์ดใบนี้หนึ่งทำงานหนึ่งครั้งต่อ sub กระตุกเข้ามานะครับผมเข้ามาในสนามปุ๊บเนี่ยคือ Vampire Lord เข้ามาปุ๊บก็ร่ายฟรีได้เลยครับการ์ดใบนี้จากกองจากชายหรืออะไรได้หมดเลย คือเก่งจริงนะฮะอยู่ๆก็อารมณ์คล้ายๆ Wake Up นะครับแต่บังคับไฟก็คือให้เป็น Dracula the Vampire Lord นั่นเองนะครับที่เป็นคนเข้ามานะฮะ แล้วก็มี ability ถัดมาครับบอกว่าผลบวก attack บน seal ฝ่ายตรงข้ามทุกใบเป็นศูนย์แทน เฮ้ย เดี๋ยว สอง turn เลยนะ คือเก่งเลยนะ ยกเลิกโดย seal ไม่ได้อ่าตามนั้นครับ แล้วก็อันที่ สาม ครับบอกว่า name แดคูล่านะครับผมเรา attack บวกสาม defense บวกสามและยกเลิกเดวาร์ฝ่ายตรงข้ามอ่าผมเล่นเซตเดวาร์เป็นหลักนะครับผมเจอใบนี้เข้าไปก็อาจจะเหนื่อยๆนิดๆนะครับผมตึงๆบอกเลยนะครับเดวาร์ลำบากหน่อยนะโอเคครับแล้วก็มี skill บนมือครับบอกว่าทิ้งการ์ดใบนี้นะครับเลือก หนึ่ง อย่างนะครับผมอ่าสอง เอ็ม พี ไล่แบบ fear ด้วยด้วยนะฮะอันแรกครับให้เลือกบอกว่าทำลาย mythic ฝ่ายตรงข้ามหนึ่งใบอ่าอันที่ สอง บอกว่า remove mythic ชนิด Revolution หนึ่งใบในสนามนะครับผมแล้วก็อันที่ สาม ครับบอกว่าประกาศชื่อ Revolution หนึ่งใบนะครับ seal เราทุกใบยกเลิกการ์ดฝ่ายตรงข้ามที่ชื่อนั้นเป็นระยะเวลา สอง turn แม่เจ้า ผมบอกได้เลยว่าครอบจักรวาลในเรื่องของการแพ้ทางไหนครับ คือแบบแดกคูล่าเนี่ยแพ้แพ้การ์ดประเภทไหนเนี่ยคือออกมากันในจุดจุดนั้นเลยในขณะเดียวกันก็คือออกมาป่วนฝั่งตรงข้ามได้ด้วยนะฮะต้องบอกว่าเถื่อนจริงนะครับผมก็สำหรับ สอง ใบนี้นะฮะก็อย่างที่ผมบอกก็คือจะมีแค่แบบธรรมดานะครับผมแล้วก็แบบรุ้งนะครับส่วนในเรื่องของแพลตินัมที่เป็นการ์ดแข็งที่ผม spoil ไปเนี่ยผมไม่รู้ว่ามีไหมนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอติดตามนะครับถ้าบริษัทมีแจกก็ตามนั้นครับแต่สำหรับโปรโมชั่นซื้อของเนี่ยจะมีแต่ธรรมดากับรุ้งเนาะอ่ะตามนั้นครับผมก็ เมื่อเราซื้อนะครับผมเรียกว่า starter เนาะ starter แดคูล่านะครับผมเมื่อเราซื้อไปปุ๊บเนี่ยซื้อแบบธรรมดาก็ได้ธรรมดาสองใบนะครับซื้อแบบรุ้งก็ได้รุ้งสองใบเอ้ยซื้อแบบฟอยล์นะครับผมก็จะได้รุ้งสองใบนะครับผมใครใครอยากซื้อการ์ดชนิดไหนก็ใครซื้อนะครับ <laughs> เนาะแต่ต้องบอกไว้ก่อนเลยครับว่า ต้องมีนะครับ deck นี้เป็น deck starter ที่ไม่ค่อยเหมือน starter สักเท่าไหร่เพราะว่ามันค่อนข้างแอบเก่งในตัวเลยนะครับผมใช้ได้ครับจับจุดให้ได้ครับเป็น deck ตีไม่คิดชีวิตนะครับผมเนาะถ้าจับจุดได้ deck นี้ fight ได้เต็มที่ครับผมและถ้าเรา fight ได้เต็มที่แล้วเราก็จะตกชาเยอะนะครับผมพอเราตกชาเยอะเกมก็จะจบไวเห็นไหมครับ Summoner ไม่ใช่เกมยาวนะครับเพียงเพียงแต่ว่าเราจะเป็นฝ่ายแพ้หรือฝ่ายชนะนั้นอีกเรื่องหนึ่งเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับผมคงไม่นานมากตามสัญญาครับคงต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ